สวัสดีครับ ชาวยูทูบ ตกกล้าครับ มื้อนี้ตกกล้าเหมือนเดิม ฝนก็แหล่มาแล้วครับ ทำท่าบ่ฝนก็ แบบนี้ครับชีวิตชาวนาครับ ไผหลงเข้ามาเบิ่งก็ขอกดติดตามด้วยนะครับ ตกกล้าสิไปดำท่งใหม่ครับ ฝนมาตกมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับนี่ น้ำแห้งเบิดเลย ก็บ่ค่อยมีคลิปรถติดดอกครับเนาะ รถมันสิขึ้นสวนล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ